Today, Southpaw versus Orthodox. Max McVicker, Southpaw in the blue trunks, and a beautiful and quick left kick from the blue corner.
เอาละครับซ้ายกับขวาอีกแล้วนะครับคู่นี้กัปปิตันขวานะครับแม็กวิกเกอร์นั้นซ้ายนะครับ ออกซ้ายหนักๆเหมือนกันนะครับรูปร่างดูได้เปรียบด้วยนะครับแม็กวิกเกอร์แต่ว่ากัปปิตันนั้นเก๋าเกมนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าแข็งโป๊กอยู่แล้วเดินบทเดินเบียดตามสไตล์เลยนะครับเบียดเข้าไปตั้งแต่ยกแรกนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแม็กแม็กวิกเกอร์เองก็แม่จังหวะฝีมือก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
Max McVicker, very well known for his femur, for his technical style, and you see it in action already. He's stepping away from the power of Capitan, the red corner, wanting to hit hard and fast, chopping at the legs of Max, trying to slow him down so he can trap him for more power. Beautiful heavy hands from Capitan in the red.
เอาละครับแข้งซ้ายนะครับของแม็กวิกเกอร์เริ่มจะโต้คืนหนักๆเหมือนกันนะครับกัปปิตันไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเดินเปิดเกมเลยนะครับแล้วก็มีเจาะยางหนักๆด้วย เตะขวาต่อยขวาขยับเข้าไปแม็กวิกเกอร์ไม่ปะทะนะครับใหญ่กว่าแต่ว่ายังชกในเกมตั้งรับอยู่แล้วก็มีแข้งซ้ายนี่ถือว่าออกได้สวยออกได้เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะครับแม็กวิกเกอร์
And you see the heavy hands coming in from Capitan, and Max wanting to soak them up. He leans back slightly here, getting into the clinch, turning, beautiful knee from McVicker. Getting a warning though, a little bit of a cheeky looking sweep there from the blue corner. Oh, just a slip there from McVicker, and but it was counted.
เอาละครับโดนทัดมาลาเข้าไปนะครับถึงกับออกอาการได้เห็นนะครับทรุดลงไปนี่กรรมการต้องนับเลยเอาละครับขยับไปเรื่อยเริ่มจะเห็นช่องแล้วนะครับจะครบห้ายกหรือเปล่านะครับมวยคู่นี้แม็กวิกเกอร์นั้นใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าพาโดนศอกเข้าไปกัปปิตันพยายามจะเช็คบิลแม่มีจังหวะเตะเจาะยางหนักๆด้วยครับ
So that eight count is really gonna sway things heavily in Capitan's favor. It definitely looked like Max was off balance, struck down by Capitan's strikes. Oh, big shots, big hands from Capitan, who wants this diamond belt.
โอ้โหทางแข้งซ้ายนะครับแข้งซ้ายของวิเทเกอร์นี่คอยสกัดเอาไว้แต่ว่ากัปปิตันไม่สนนะครับเบียดเข้าไปมีจิ้มหมัดแล้วก็มีศอกสลับด้วยลำตัวว่าเป็นมวยชกสนุกอยู่แล้วนะครับกัปปิตันอาวุธก็ถือว่าหนักแรงวันนี้ดูว่าเนื้อตัวร่างกายก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
Very, very good eyes in the referee, who is a regular official at Rajadamnern Stadium. So Capitan geared up. He is running in favor here.
ในช่วงพักยกนะครับทีมงานของแม็กวิกเกอร์นะครับบอกว่าไม่ต้องปะทะด้วยนะครับให้ออกหมัดหน้าแย่แล้วก็มีแข้งซ้ายแต่ว่ากัปปิตันนั้นถึงตัวตลอดอยู่แล้วนะครับเป็นมวยที่ชกสนุกกล้าแลกกล้าบวกแม่เจาะยางเอาแล้วครับเริ่มจะเบียดได้หนักๆด้วยนะครับกัปปิตันแต่ว่าแม็กวิกเกอร์ก็ยังมีแข้งซ้ายนะครับโอ้ยเตะซ้ายแทงซ้ายเรียกว่าโต้คืนได้ดีเหมือนกันครับแม็กวิกเกอร์
Capitan getting into Max's face, really wanting to cause serious damage. McVicker trying to turn away to stay on the outside, land some of these beautiful left kicks. His cornerman, Renan, just really imploring for him to land that left kick over and over. There he is, sneaking it up into the body of Capitan. And again, the long weapons uh, turning out from McVicker, but Capitan on the hunt. He knows he secured that first knockdown. He wants it again.
ดูว่าเริ่มจะเห็นช่องแล้วนะครับกัปปิตันขยับเข้าไปนี่มีแข้งขวาออกได้หนักๆโอ้โหชายโครงนะครับของแม็กวิกเกอร์นี่ถือว่าแดงเถือกไปหมดแล้วนะครับโดนแข้งขวาของกัปปิตันนะครับแต่ว่าแม็กวิกเกอร์เองก็มีซ้ายนะครับที่ออกได้หนักแล้วก็แม่นด้วยซ้ายโอ้ซ้ายนี่ออกสวยออกธรรมชาติเลยนะครับของแม็กวิกเกอร์
Yeah, we saw Capitan come in one two, up elbow. He's wanting to cut McVicker, also to land another scoring knockdown. The Englishman just stepping out, utilizing that left kick, utilizing that teep, but Capitan keeps pushing the pressure on McVicker. There's that up elbow from Capitan.
เอาละครับแลกกันสนุกเลยนะครับในช่วงปลายยกที่สองนะครับกัปปิตันขยับเข้าไปมีแข้งมีหมัดมีศอกแต่ว่าแม็กวิกเกอร์ก็ไม่ตกใจเลยนะครับว่าจังหวะซ้ายออกซ้ายสวยๆนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายถือว่าเป็นมวยฝีมือใช้ได้เลยนะครับแม็กวิกเกอร์เอาละครับตีกันไม่ถนัดนะครับกรรมการปารินต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
The referee, Perrin, has three commands. You stop, chalk, fight, and yak, break. He's using all three to keep the action going. And we're seeing this action here at Benjasiri Park with fans around the world, including, of course, Sydney, Canberra, Perth, Melbourne, and around the country.
เอาละครับซ้ายนะครับซ้ายของแม็กวิกเกอร์แม่ก็ออกได้สวยนะครับยกนี้พักสักครู่เดี๋ยวมาตัด
Action of five, and Max McVicker wants to win every single round here after that first round knockdown. Can the fighter from England get stronger as the fight progresses? Sometimes fighters will come out heavy in the first one, two rounds and then gas out. Is this what's gonna happen to Capitan Petchyindee?
ดูว่าจังหวะออกแข้งซ้ายนะครับของแม็กวิกเกอร์ถือว่าออกได้สวยออกได้ดีเลยนะครับแล้วก็ไม่ปะทะแล้วด้วยเอาละครับกัปปิตันต้องเล่นลูกหนักๆนะครับโดยเฉพาะแข้งขวามีหมัดมีศอกสลับมาด้วยขยับเข้าไปในแม่พยายามจะสู้ในด้วยนะครับแม็กวิกเกอร์นี่ความเป็นมวยถือว่าไม่ธรรมดาครับแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็วางแผนการชกมาดีด้วยครับ
Capitan continuing to put the pressure on, but Max McVicker doing a good job stalling, stopping the attacks. There he is in the clinch. He's using good framing and controls to slow down Capitan. Great teep there to the hip area and the counter kick from Max McVicker in the blue. Inside leg kick, doubling up on these kicks. Capitan coming in heavy with the hands. He usually throws hands, then the elbow, having trouble landing the hands though. Max McVicker keeping him at a safe range.
เอาละครับดูจังหวะนะครับขยับเข้าไปนะครับมีจังหวะออกแข้งขวาหมัดขวานี่นะครับออกได้สวยๆในก็พยายามจะกดแขนไล่แขนในนี่เริ่มจะเห็นแล้วนะครับกัปปิตันนี่ไล่แขนแล้วก็เด้งตีได้หนักๆแรงๆแม็กวิกเกอร์ก็ถอยตั้งรับอยู่แล้วนะครับไม่ยอมปะทะรู้นะครับว่าอาวุธของกัปปิตันนั้นหนักแรงอยู่แล้วแต่ว่าแข้งซ้ายก็ออกได้ดีด้วยนะครับแม็กวิกเกอร์เรียกว่ายังออกได้ตลอดแล้วก็ออกซ้ายแบบซ้ายธรรมชาติเลยครับ
So Max McVicker backing up, but he is scoring. He's landing these push kicks and body kicks. Capitan with the up elbow, and McVicker wraps up with Capitan when the Thai fighter is in punching range, just slowing him down, making it harder for the red corner to score. This is a typical tactic and strategy for a Muay Femur or technical fighter like Max McVicker.
โอ้แข้งขวานี่ออกเสียงดังเพี้ยเลยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปดูฮะกัปปิตันเริ่มจะมีลูกขู่แล้วนะครับเตะขวาแล้วก็มีศอกในก็พยายามจะกดเอาไว้นะครับแม็กวิเกอร์ก็ยังชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมนะครับมีแข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยครับแม็กวิเกอร์เตะซ้ายต่อยซ้ายกัปปิตันเบียดเข้าไปขยับเข้าไปเอาละครับในช่วงปลายยกที่สามแล้วนะครับทั้งคู่ออกมาผ่อนกันนิดนึง ซ้ายแม็กวิกเกอร์ กัปปิตันก็มีแข้งขวาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่
พร้อมด้วยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัด บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้ถือว่าสู้กันสนุกเลยนะครับซ้ายกับขวานะครับ แม็กวิกเกอร์นี่ก็มีแข้งซ้ายออกได้หนักๆนะครับแต่ว่ากัปปิตันมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ค่อยๆขยับใกล้ๆยังเดินเบียดตลอดในแม่พยายามจะ เททิ้งนะครับแม็กวิกเกอร์เอาละครับ นี่แหละครับโดนต่อโดนแล้วครับอยู่ที่ท่าทรหดแล้วนะครับซ้ายกับขวาแล้วก็ชิงกันออกด้วยครับ
He needs to press in against Cap against McVicker to try and score. McVicker tying up with him just to cause that break so he can get back into the rhythm he wants. Capitan jumping forward, but then he just again stalls a bit in the clinch, which is a potential sign that Capitan is the tired one. Nice long body kick there from Max McVicker, who ties up and stalls very well in the clinch. Reset from our referee, Perrin. Capitan wanting to make this a little dirty.
เอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำในนะครับมีแข้งมีหมัดนะครับแล้วก็ศอกดูว่าจะแหยงศอกไปเหมือนกันนะครับแม็กวิกเกอร์นะครับเอานี่นะครับแข้งขวา ไม่ถอย ไม่ถอยด้วยเดินขู่ตลอดเลยนะครับกัปปิตัน
Oh.
แม่ทีมงานบอกให้เดินขู่เข้าไปเรื่อยเอาละครับแม็กวิกเกอร์ต้องเดินบ้างแล้วนะครับถอยตั้งรับอยู่หลายยกนะครับซ้ายซ้ายนี่เริ่มจะยกไม่ขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับต้นๆนี่ซ้ายถือว่าจัดจ้านครับ
Yeah, and you see Capitan dropping his hands. Is he potentially fatigued, or does he feel he's secured enough, done enough? In the past, we've seen McVicker want to score moving backwards. The blue corner raising his hands. He's pumped. I think the referee here is gonna entice them, force them into more action. Each round scored equally here. They need to fight every single round. Each round is a fight here for the W B C Muay Thai rule set.
ยังมีฮึดอยู่ตลอดนะครับแม่แม็กวิกเกอร์ยังไม่ยอมไม่ท้อเลยครับ ขยับเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ดูจะช้าลงไปเยอะแล้วนะครับ เดินโดนนะครับปะทะกันไปทีต่อทีกัปปิตันแม่ยังได้ลูกคู่นะครับมีแข้งขวาหนักๆมีหมัดมีศอกด้วยนะครับในบางจังหวะไม่ทำแล้วนะครับดูว่ากัปปิตันเองก็มั่นใจออกมาคุมเกมเปิดโอกาสให้วิเทเกอร์เดินขยับเข้าไปซ้าย ต้องออกให้ขยันกว่านี้นะครับแม็กวิกเกอร์
Last few seconds of the fourth round, and we turn to our last and final round. Three minutes to decide who will go home and belt.
สามนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับมีอะไรก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับ แม็กวิกเกอร์นะครับทีมงานนี้ก็บอกให้ต่อยหมัดเยอะๆแต่ว่าเดินก็ช้าแล้วครับเอาละครับแข้งซ้ายว่าออกแข้งซ้ายได้สวยนะครับสองเม็ดนี้แต่ว่ากัปปิตันนั้นออกมาผ่อนแล้วนะครับดูจะมั่นอกมั่นใจ คอยบังคอยโต้นะครับ อ่ะอยู่ที่แม็กวิกเกอร์แล้วนะครับจะเล่นได้ขนาดไหนครับ
So we see here Capitan feels he believes he's won already and sitting back on the ropes. They say Kum game. He's protecting his points. He's protecting the game here. He doesn't want to lose this round, but he feels he's up enough to win this fight. McVicker, meanwhile, needs to score, needs to secure every single round. He's pressing forward a bit more. Oh, massive shot there from Capitan. Not ruled a knockdown.
โอ้โหจังหวะขโมยต่อยขวานะครับเข้าเต็มๆเล่นเอาผวาไปเหมือนกันนะครับแม็กวิกเกอร์เอาละครับเกมนำได้จะสงบแม็กวิกเกอร์โดนเข้าไปหมัดนั้นนี่เริ่มจะโมโหนะครับจะเบียดจะเอาคืนเหมือนกันแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับหันไปชำเลืองทีมงานทีมงานบอกอย่าหยุดนะครับให้เดินอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเข้ามาก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนครับ
Big shots coming in from both fighters as Max McVicker is trying to race, race to the finish line. a hundred, a minute and fifteen to go here. Capitan sitting back, protecting his points. McVicker trying to open up with the elbow. And again, just the experience of Capitan showing here. He's doing a great job of neutralizing McVicker as he comes in. Just those small step backs. The counter kick there.
ดูว่าจะคอยเก็บกันบางโต้อย่างเดียวแล้วนะครับ
That
แล้วก็ได้รับเกียรตินะครับขึ้นมาเป็นสักขีพยานนะครับ จากสามท่านครับท่านพลตรีธนบลภักดีภูมินะครับ พร้อมด้วยโอ โอเล็กซานเดอร์อูซิกยอดแชมป์โลกชาวยูเครนพร้อมด้วยเลียมแฮร์ริสันนะครับ ว่าถือว่าเก่งทั้งคู่เลยครับผลการตัดสินนี่กรรมการให้เป็นสามเสียง split เลยครับ ก็มีฝ่ายแดงชนะหนึ่งคนฝ่ายน้ำเงินชนะหนึ่งคนและเสมอหนึ่งเสียงครับ ถือว่าคู่คี่มาก นี่ครับก็ถือว่าเข็มขัดแชมป์เกียรติยศนะครับ Diamond Belt ก็ยังว่างอยู่ครับรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทและตอนนี้เราจะพักก่อนนะครับนักชกในคู่ต่อไปรออยู่ครับตอนนี้พักก่อนคู่เดียวครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี